สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ รอผลของการเข้าตรวจของทอยก้าในวันนี้ค่ะ เปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ราคาทองคำนะคะ ได้รับแรงกดดันจากเมื่อวานนี้เกี่ยวกับสเปนกรีซนะคะ วันนี้ยังได้รับแรงกดดันจากการที่มีข่าวยอดหนี้สาธารณะของยูโรโซนนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ระดับ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ โดยกรีซนะคะยังเป็น มียอดหนี้สูงสุดในยูโรโซนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ ไอ พี เอ็ม ของยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงหรืออยู่ในระยะหดตัวอยู่นะคะ ซึ่งสเปนนะคะก็ยังมีแนวโน้มในการขอความช่วยเหลือทางการเงินอย่างเต็มรูปแบบต่อทางการของยุโรปนะคะ หลังจากที่ทาง อี ซี บี ไม่ได้มีการซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมเพื่อให้อัตราผลตอบแทนลดลงค่ะ ดังนั้นนะคะในรูปของตัวสถานการณ์ในยูโรโซนนะคะยังไม่น่าไว้วางใจมากนัก ดังนั้นก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะมีข่าวบวกเล็กๆน้อยๆจากทอยก้าในคืนวันนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งแนวโน้มนะคะก็ยังคงคาดว่าทางการยุโรปหรือประเทศผู้นำส่วนใหญ่นะคะ ไม่น่าที่จะปล่อยให้ทางยูโรโซนนะคะ เกิดการล่มสลายได้ ก็จะมีผลดีในช่วงสั้นๆเข้ามาก็ได้ในคืนนี้นะคะ ต้องรอดูก่อน โดยในคืนวันนี้นะคะ มีดัชนีมุมมองต่อธุรกิจฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตรายเดือนนะคะ ราคาดัชนีราคาที่อยู่อาศัยรายเดือน และดัชนีภาคการผลิตรายเดือนประกาศออกมานะคะ ของตัวเลขสหรัฐ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าในวันนี้ราคาค่อนข้างนิ่งนะคะ โดยการปรับตัวสูงขึ้นอาจจะเป็นการ rebound ของเมื่อคืนวันนี้ที่ลงไปที่ชนแนวรับนะคะ ก็มีการ rebound กลับขึ้นมาค่ะ ซึ่งการ rebound กลับขึ้นมานะคะ ยังไม่ค่อยแข็งแกร่ง เส้น stochastic ยังคงมีแนวโน้มหักหัวชี้ลงนะคะ ดังนั้นการ rebound กลับขึ้นไปอาจจะอยู่ในกรอบจำกัดที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้นะคะ ต้องรอดูว่าแนวต้านไหนนะคะ ที่จะสามารถทะลุผ่านไปได้นะคะสำหรับถ้าดูกรอบในรายวันนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อวานอ่อนตัวลงมาก็สามารถ rebound กลับขึ้นไปได้ โดยทำให้รูปของกราฟ แท่ง candlestick นะคะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับ hammer นะคะ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนที่จะบอกว่าจะส่งให้ราคาพุ่งสูงขึ้นได้ ส่วน indicator ตัวอื่นก็ไม่ได้ชี้ชัดในการที่จะทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นไปแรงค่ะ ก็อย่างที่บอกให้ดูแนวต้าน หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หนึ่งห้าแปดเก้า กันไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็มีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงมาทดสอบบริเวณ กรอบล่างเดิม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ไม่ควรที่จะหลุดค่ะ เนื่องจากถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย การทิ้งตัวลงมาแรงเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามยังมีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ รับอยู่นะคะ ก็ต้องจับตาดูบริเวณ หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นแนวรับสำคัญให้ดีค่ะ ก็สรุปแนวรับแนวต้านนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะสำหรับแนวต้านนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ถ้าขึ้นไปบริเวณแนวต้านดังกล่าวก็ทยอยทำกำไรไปก่อนได้นะคะ แล้วลงมารับที่ต่ำกว่าค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ